สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการเรียงลำดับเหตุการณ์ค่ะ การเรียงลำดับเหตุการณ์คือการฝึกการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องค่ะ เป็นการฝึกทักษะการคิดอย่างมีวิจารณญาณได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล และจะส่งผลให้เด็กๆเป็นคนที่มีความคิดอย่างเป็นระบบด้วยค่ะ ขั้นตอนในการเรียงลำดับเหตุการณ์จากการอ่านนะคะ มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกตั้งจุดประสงค์ในการอ่าน ว่าในการอ่านครั้งนี้เราจะต้องสามารถเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ได้ ต่อมานะคะ ตั้งใจอ่านอย่างมีสมาธิ เพื่อที่จะให้การอ่านครั้งนี้เกิดประสิทธิผลสูงสุดค่ะ และสุดท้ายเมื่ออ่านจบแล้ว ลองตั้งคำถามในใจว่า จากเรื่องที่อ่านนี้ผลสุดท้ายที่เกิดขึ้นในเรื่องมีสาเหตุเกิดจากอะไร เมื่อเรารู้ขั้นตอนดังนี้แล้ว คุณครูว่าเรามาลองอ่านเพื่อเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากนิทานเรื่องนี้พร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ นิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกกาสีดำตัวใหญ่ตัวหนึ่งกำลังบินไปบินมา เพราะมันกำลังกระหายน้ำมาก ทันใดนั้นมันก็มองเห็นเหยือกน้ำขนาดใหญ่ใบหนึ่งวางอยู่ เจ้านกกาจึงลงไปเพื่อจะดื่มน้ำ แต่น้ำในเหยือกมันมีเพียงก้นของเหยือกเท่านั้น เจ้านกกาไม่รอช้ารีบดื่มน้ำนั้นทันที แต่นกกาไม่สามารถเอาปากจิกกินน้ำได้ เพราะน้ำในเหยือกนั้นมันอยู่ก้นเหยือกเกินไป เจ้านกกาก็พยายามหาวิธีว่าจะทำอย่างไรนะจึงจะได้กินน้ำในนั้นได้ เจ้านกกานั่งคิดอยู่นาน ในที่สุดมันก็ร้องเสียงดังขึ้นว่า ฉันรู้แล้ว ทันใดนั้นเจ้านกกาก็นำก้อนหินมาใส่ในเหยือก ทำให้น้ำในเหยือกเอ่อสูงขึ้นมานิดนึง เจ้านกกาเห็นดังนั้นก็เอาก้อนหินใส่เข้าไปอีก น้ำในเหยือกก็สูงขึ้นอีก เจ้านกกาก็เอาก้อนหินหย่อนใส่ลงไปอีกเรื่อยๆ ในไม่ช้าน้ำในเหยือกเริ่มล้นขึ้นมาจนถึงปากเหยือก จนในที่สุดเจ้านกกาก็ได้ดื่มน้ำสมใจเพราะสมองอันชาญฉลาดของมัน จากนิทานเรื่องกากับเหยือกน้ำ เด็กๆลองคิดลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ไปพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ลำดับแรกก็คือ นกกาหิวกระหายน้ำมาก เหตุการณ์ลำดับต่อมานะคะคือ นกกาพบน้ำที่มีอยู่ก้นเหยือก ลำดับต่อไปค่ะ นกกาดื่มน้ำจากเหยือกไม่ได้ เหตุการณ์ต่อมานะคะ นกกานำก้อนหินใส่ในเหยือกน้ำ และเหตุการณ์ลำดับสุดท้าย นกกาได้ดื่มน้ำจากเหยือกนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม การเรียงลำดับเหตุการณ์จากการอ่านจะส่งผลให้เด็กๆ เป็นคนคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผล และมีความคิดเป็นระบบได้ แม้ว่าจะเจอเรื่องที่มีความซับซ้อน เพียงแค่เด็กๆฝึกอ่านและฝึกคิดบ่อยๆ ก็จะเป็นผลดีต่อตัวเด็กๆเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ